ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยนะถ้าเสียงฝนเข้านะครับผม ก็คลิปที่แล้วนะครับผมได้ใส่ปกคลิปผิดไปนะครับก็คือแรงค์มันไม่ใช่41ดาวนะทุกคน ก็มาครับสำหรับตาแรกใกล้จะจบแล้วครับผมก็ยิงดาวไปครับจังหวะนี้ยังไงครับ มาตรงนี้ MP40 ยิงเข้าไปครับโอ้โหเกือบตายครับผมทุกคน แล้วยิงเข้าไปโอ้โหร่วงครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับ แล้ว จบแล้วผมตอนนี้ยังไงอะจบนี่ครับผมก็โดนยิงดาวไปนะแล้วก็เขาก็ตายไปครับผม ได้มาแล้วครับผมสำหรับดาวแรกนะ นี่ครับผม ก็สำหรับเกมที่72นะครับผมก็ได้ทำการยิงไปนะครับแต่ว่าเขาก็คมกว่าแล้วก็สามารถชนะได้จังหวะนี้ยิงร่วงไปครับนัดเดียวเท่านั้นนะผม นี่ครับผมก็ซ้ำเอาคิวไปตัดมาตรงนี้ครับผมก็จะเร็วหน่อยนะครับผมก็ MP40 โอ้โหโดนล็อกปุ่มครับผมเดินไม่ได้เลยนะแล้วก็ตายครับผมไม่รอดแต่ว่าเพื่อนของเรานั้นก็ยังเอาให้อยู่นะผมยิงล้มไปหนึ่งตัวครับผมและด้านหน้าปาดมาแต่ว่ายังอยู่ครับผมเพื่อนของเรายังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ เกมที่32เอ้ยดาวที่32ครับส่วนเกมที่3ส่วนเกมที่73ครับผม พูดผิดนิดหน่อยนะครับก็ด้านหลังมาก็ยิงดาวไปครับผม ร่วงไปนะแล้วตัดมาตรงนี้ครับผมพาราฟอร์ยิงดาวไปหนึ่งครับผมแล้วก็พยายามยิงนะแล้วก็พยายามยิงอีกนะครับผมไม่โดนโอ้โหไพ่วอลแล้วยังไงต่อ ทำยังไงดีครับผมจังหวะนี้คว้าระเบิดมาครับเพื่อนก็ยืนรับกระสุนอยู่ครับส่วนเราง้างระเบิดอยู่แล้วตู้มครับผมร่วงไปครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ จบไปครับ แล้วมาครับจังหวะนี้โอ้โหอยู่ดีก็แพ้เฉยเลยนะครับ ตัดมาตรงนี้โอ้โหก็ไม่ไหวเหมือนเดิมครับเราแพ้อีกแล้ว ตรงนี้ครับผมก็เป็นการสู้อยู่กับศัตรูนะครับผมยิงเข้าไปปัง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 แล้วก็ปังปังร่วงไปครับผม ตัดมาจังหวะนี้ครับผมก็ยืนพันยาเพลินๆเลยครับผมกำลังชิวๆเลยนะอยู่ๆศัตรูก็ยิงผมร่วงไปนะโอ้โห แต่ว่าเพื่อนของเราที่รู้ตำแหน่งก็สามารถเก็บไปได้นะตัดมาตรงนี้ครับโอ้โหตัวสุดท้ายใช้สไนด้วยแล้วก็โดนผมเอาพาราฟอร์ยิงครับ เรียบร้อยผมสำหรับดาวที่33และ34นะ เกมที่74ครับผม สำหรับเกมที่74ผมก็เลือกมาเป็นเหตุนะแล้วก็เดินมาตรงนี้ครับผม ยิงไปครับดาวไปครับจากนั้นก็ซ้ำเอาคิวไปครับผมแล้วก็ รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปเสริมเพื่อนแล้วก็ยิงดาวไปหนึ่งตัวครับผมตัดมาตรงนี้ก็มาชาร์จศัตรูตัวสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ทำการชาร์จโอ้โหแล้วก็ยิงไปครับค่อนข้างแรงนะปืนเขาแล้วตรงนี้ครับพาราฟอลยิงลอยหลังแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับผมร่วงไปครับยังไงต่อ แล้วตัดมาตรงนี้ครับผมขอชาร์จเลยแล้วกันครับนี่ครับเขาสไนส่วนผม UMP นะครับได้เปรียบโอ้โหร่วงไปดิ แล้วตรงนี้เหลือเพื่อนคนเดียวและไม่สามารถชนะได้แน่นอนครับ ตรงนี้ก็เหมือนมาตายครับโอ้โหแล้วผมก็ดาวไปนะผมตัวแรกเลยนะแล้วเพื่อนก็ไม่ไหวนะครับผมจังหวะนี้ นี่ครับผม สำหรับเกมนี้เราแพ้ไปนะครับผมแต่ว่าผมมีโล่นะเกมที่75ผมก็ร่วงไปครับก็ไม่ได้คิวเหมือนเดิมนะครับเกมนี้ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตัดมาที่ตรงนี้ครับผมขอสักคิวหนึ่งได้ไหมเพื่อนแล้วศัตรูครับวิ่งไปครับยิงดาวไปครับผมจังหวะนี้ตัดมาตรงนี้ผมวิ่งมาเจอโอ้โหตกใจอยู่นะผมเอ้าเรียบร้อยโอรอนใช้งานไม่ได้ยังไงต่อแล้วชาร์จร่วงไปครับยังได้อยู่ครับ ตัดมาที่เกมที่76ครับผมสำหรับเกมที่76นะครับผมก็มา อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมเสมอ 1-1 แล้วนะแล้วก็เหลือศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผม แล้วตัดซ้ายตัดขวามาจังหวะนี้ยิงร่วงหัวแตกไปสิครับผม จังหวะนี้ยิงร่วงไปครับผมแล้วยิงหัวโดนไป1แล้วนะ เฝ้าอยู่ตรงนี้โอ้โหศัตรูยิง AW มาครับโคตรเจ็บแล้วนั่งพันยาแบบนี้หัวก็โผล่สิครับร่วงไปสิครับผม ไม่เหลือรอดครับจังหวะนี้ยังไงครับ M1887 ยิงเข้าไปครับเอาเลยยังไม่ตายโอ้โหแต่ว่าเพื่อนก็เก็บไปได้แล้วแต่ว่าจังหวะนี้รุมเข้าไปครับพลังแห่งมิตรภาพครับผม ร่วงไปสิครับ แล้วต้องว่างพยายามเจาะโอ้โห ยังไงครับ มาให้เพื่อนแล้วนะแล้วเพื่อนก็สามารถเก็บไปได้นะครับชนะไปครับในเกมนี้ สำหรับเกมที่77นะครับก็วิ่งมายิง1ตัวตรงนี้ครับผมดาวไปนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ก็วิ่งเล่นนะครับผมที่จะทำอ่ะนี่ครับโอ้โหเพื่อนหายิงผมวิ่งเล่น แล้วก็สามารถชนะไปได้ครับง่ายดายจริง จังหวะนี้เหลือ 1-1 ครับผมมาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่คมกว่าแล้วยังไงต่อลากหัวไปครับแต่ว่าไม่โดนครับแล้ว ยิงปาดมาจังหวะนี้ยังไม่โดนนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเห็นประตูแล้วตั้งวอลมาไอวอลมารักษาทรงรักษาเชิงเขายิงมาก่อนแล้วจังหวะนี้เพื่อนเรายิงสวนเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ถือ P90 มากระโดดหยองๆมาจังหวะนี้ยังไงครับแล้วลากหัวร่วงไปครับยังไงตรงหลังมาผมไม่พันยาครับผมไม่ชุบเพื่อนด้วยเอาร่วงเองครับโอ้โห แล้วก็เบอร์3ครับผมก็ตายไปครับก็ไม่ควรทำนะเมื่อกี้ จังหวะนี้เพื่อนของเราก็เหลือคนเดียวครับและแน่นอนครับผม เขานั้นไม่สามารถเอาชนะได้อีกแล้วครับ สำหรับเกมนี้นะครับเราเป๋ยาวเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โหยังร่วงไปอีกนะแล้วเหลือคนเดียวอีกแล้วครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับผมแล้วก็ร่วงไปนะ ดาวผมก็ยังไม่ลดนะครับ ตัดมาที่เกมที่78ครับสำหรับเกมที่78นะครับผม ก็ยิงไปนะครับแล้วก็ร่วงไปนะด้วยความที่เหลือคนเดียวนะแถมโดน skill อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ร่วงไปครับเพื่อนเราก็เหลือคนเดียวอีกแล้วครับสำหรับเกมที่2แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาช้านะครับเพื่อนเราก็พยายามแล้วครับแต่ไม่สามารถเอาชนะได้ จังหวะนี้ผมเลยต้องเปิดนะผมร่างทองที่ แทบไม่มีแล้วก็ร่วงไปนะผม ถามเอาคิวไปแล้วก็ไป ชุบเพื่อนนะครับก็ผมจะปล่อยให้ดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับ พอชุบเพื่อนเสร็จนะครับผม ก็วิ่งมาเอาปืนนะ แล้วก็ ยิงครับยิงครับแต่ยังไม่ร่วงครับผมจังหวะนี้วิ่งตัดมาทางนี้ครับรู้แล้วครับว่าศัตรูลงมาครับยิงไปครับ ต่างฝ่ายต่างโดน damage ครับแต่เขาวิ่งเข้ามาชาร์จซ้ายครับหนึ่งตัวร่วงไปครับแล้วขวามายังไงต่อขวามาแล้วก็ร่วงไปอีกครับผม สามคิวก่อนสามคิวแต่ปืนชักกระสุนอยู่ครับยังยิงไม่ได้แล้วโดนเขาพุ่งเข้ามาชาร์จด้านหลังต้องรีบวิ่งมาแอบตรงนี้ครับผม แล้วก็สามคิวไปก่อนครับเผื่อผมตายจะได้ไม่ต้องเสียแล้วยิงลาดหัวหุ้ยเขาเจ็บครับจังหวะนี้แล้วเขาพันยาครับไม่ปล่อยให้ศัตรูได้พันยาครับวิ่งเข้าชาร์จเลยร่วงไปดีครับโอ้โห ก็มาดิครับแล้วจังหวะนี้เหลือ 1-1 ครับแต่ก็ชิวๆครับผมอยู่ข้างบนหัวเขานะตัดมาตรงนี้ครับผมเหลือเพื่อนคนเดียวนะแล้วเราก็แพ้ไปครับ ตรงนี้ก็เหลือผมนะครับผมซึ่งผมก็ตายนะครับแล้วเพื่อนก็ตายอีกแล้วนะครับ ดาวของเราก็ยังไม่ลดครับต่อผมเยอะนะแล้วเกมที่79ครับเกมที่79นะครับผม แล้วเพื่อนของเราก็โดนลากไปยังแพ้อยู่นะครับในตานี้แล้วตานี้เราก็ยังตั้งเกมไม่ได้ครับผมก็พอซ้ำมาได้1ศพอยู่ครับผม ตัดมาตรงนี้โอ้โหก็ยังเหมือนเดิมครับเราเหลือเพียงแค่คนเดียวและโดนศัตรูจัดการไปแถมโดนซ้ำศพด้วยนะครับผม เช็คระบบหายใจหรือเปล่าจังหวะนี้มานะครับเมื่อกี้ซ้ำศพเหรอล่วงไปสิครับผมยังไงก็ไม่ไหวครับดักแบบนี้แล้วข้างบนเลือดเหลือนิดเดียวแต่เพื่อนช่วยกันยิงครับสามารถเอาชนะไปได้วิ่งมาชาร์จศัตรูจังหวะนี้ MP40 ยิงล้มไป1ตัวผมแล้วก็วิ่งมาชาร์จตัวที่กำลังจะยิงผมยิงเพื่อนผมครับยิงผมอะไรแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปครับโอ้โหร่วงไปสิครับผม นี่ครับจังหวะนี้ยังไงครับโดนตายไปเรียบร้อยแพ้อีกแล้วครับโอ้โห เกมที่80ครับเดี๋ยวมาดูตุงตุงโซตึงครับนี่ครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปแล้วยิงเข้าไปโอ้โหหัวแตกไปดิครับตุงตุงใส่อะไรยังไงต่อจังหวะนี้เพื่อนของเราก็ยังแบกอย่างต่อเนื่องครับผมสามารถยิงตัวล้มไปได้นะ แล้วผมก็พันยาอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ด้วยความเสียเปรียบนะศัตรูข้างบนหัวเรานะแถมวงก็บีบไล่มาอีกนะผมต้องเจาะแล้วก็ตายไปนะครับผม ในเกมนี้ผมก็พยายามยิงช่วยเพื่อนแล้วครับแต่เนื่องจากผมลงไม่ได้แล้วนะศัตรูมี4คนจังหวะนี้ผมก็ยิงครับพยายามยิงสู้แล้วก็ยิงร่วงไปนะผม แล้วจังหวะนี้ศัตรูวิ่งมาชาร์จนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่สามารถทำได้นะ และเราก็แพ้ไปครับผม